ได้
ชอบวิธีการเลี้ยงลูกของแม่ชมพู่ น้องเกลกินง่าย เป็นทายาทหมื่นล้านไม่ติดอาหารฝรั่ง เป็นครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารัก และเป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วทั้งประเทศเลยก็ว่าได้สำหรับบ้านหมื่นล้านของซุปตาสาวชมพู่อารยา กับสามีหนุ่มนักธุรกิจน็อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์และหากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของแม่ชมจะเห็นว่าแม่ชมมักจะมาโพสต์ภาพและคลิปสุดน่ารักของลูกๆทั้ง 3 อยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดแม่ชมพู่อารยาได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอของน้องเกลที่กำลังนั่งกินไก่ข้าวเหนียว เป็นอาหารเช้าแบบอร่อย enjoy สุดๆ หลังจากที่โพสต์นี้ถูกปล่อยออกไป มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิ เหนียวไก่ดุกดิกอร่อยถูกใจใช่ไหมเกล เติมพลังแต่เช้าเลย เกลกับ breakfast เหนียวไก่ joy แค่ไหน ดูไหลนะเออ หนูเกลเกลกินอะไรก็น่ารักไปหมดเลยค่ะ เพราะต้องยอมรับจริงๆว่าน้องเอบิเกลเลี้ยงง่าย แล้วก็กินง่ายแบบสุดๆ ให้นั่งกินเหนียวไก่เองก็สามารถทำได้อย่างดี แถมชุดวันนี้ก็ดูน่ารักอย่างมากจริงๆ เป็นวันสบายๆที่อยู่ง่ายตามสไตล์เศรษฐีหมื่นล้านจริงๆค่ะ ไม่อยากจะเชื่อนะคะเนี่ยว่ามีคุณพ่อที่มีอาณาจักรหมื่นล้าน อย่างป้าน็อตวิศรุตแม่ชมเขาช่างเลี้ยงลูกออกมาได้อย่างดีเยี่ยมจริงๆค่ะ ขอปรบมือดังๆให้เลย รักคุณแม่ชมพู่อารยามากๆนะคะ ขอให้น้องเอบิเกลเลี้ยงง่ายกินง่ายแบบนี้ตลอดไป เพราะถ้าย้อนกลับไปที่พี่สายฟ้า พี่พายุก็ต้องยอมรับค่ะว่าสองคนนั้นก็กินง่ายมากๆ ชอบกินเส้นไม่ว่าจะเป็นสปาเกตตี้หรือมาม่าก็กินได้หมด และกินอย่างอร่อยอร่อยมากๆ ส่วนเรื่องหมูทอด ไก่ทอดก็กินหมดกับข้าวเหนียว อย่างที่คุณยายและคุณแม่ชมพู่อารยา เคยทำให้กินบ่อยๆนั่นเอง ฉะนั้นใครจะว่าคุณแม่ชมพู่เลี้ยงลูกติดหรูคงไม่ได้แล้วล่ะค่ะ นี่มันติดดินแบบสุดๆแล้ว
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า